คนแพ้จะต้องทำข้าวให้ลูกกิน โกงปะเนี่ย
แล้วคุณแล้วคุณเงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อน
คุณเงยหน้า
วัดความสูงก่อนแล้วคุณเงยหน้าตัวตรงๆมันจะได้สูงสูง เดี๋ยวไม่ถึง
เอาไหมอะ ยิ้มเลยลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กับรายการอะไรดีนะ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ ที่เป็นการ challenge ระหว่างแม่แล้วก็ป๊าป๊านะครับ ในการที่จะตอบคำถามว่านะคุณจะเลือกอะไรโดยที่ป้าแตนเป็นคนคิดคำถามนั้นมานะ
อืม แต่ว่าวันนี้เราก็ไม่รู้คำถามนะว่าคำถามคืออะไร เราจะเลือกว่าใครจะรู้ใจลูกที่สุด
คำถามที่หนึ่ง สีม่วงกับสีเขียว
อืม
สีเขียว
สีเขียว
<laughs>
<laughs>
สีม่วงกับสีเขียวนะคุณเลือกสีอะไรครับ
เขียวม่วง
ปายผิดทั้งคู่เลยค่ะ
อ้าวตอบสีอะไร
ตัวเองอะสีเขียว
สีเขียวทั้งคู่เลย คำถามที่สองนะคะ ส้มกับกีวี
กีวี
ส้ม
<laughs>
ส้มกับกีวีนะคุณชอบอะไรคะ เลือกอะไร
ส้มกับกีวี
กีวี
เย้
เฮ้ย
ได้
อะไรอ่ะ
มาที่คำถามที่สามนะคะ ผักชีกับมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แล้วผักชีกับมะเขือเทศนะครับ
และหัวเทศ
เอออันนี้มันแบเบอร์อยู่แล้ว
ทะเลกับสวนน้ำ
ทะเล
ทะเล สวนน้ำไม่เคยไปปะ
อืมสวนน้ำไม่ไม่เคยพาลูกไปเลย
อืม
ทะเลกับสวนน้ำนะคุณเลือกอะไรครับ
ชอบหัวน้ำ
เอ้ย ยังไม่เคยไปเลยนะ
เลือกสวนน้ำเหรอ คำถามที่ห้า กอดหรือจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
กอด อ่ะ กอด
เดี๋ยวรู้
แล้วคุณครับระหว่างกอดกับจุ๊บจุ๊บแล้วคุณเลือกอะไร
เลือกอะไร พูดใส่ตรงนี้ กอดกับจุ๊บเลือกอะไรครับ
เลือกตุ๊ก
เฮ้ย
อืมเรียกจุ๊บ
เลือกจุ๊บ
เย้ เย
แม่เท่าไหร่แล้ว
้
แม่แม่หนึ่ง
อือหือ
ป๊าป๊าไปสาม
ลูก ลองเอาคำตอบของแม่ไว้ข้างหลังมั้งสิ
คำถามที่หก หมากับแมว
หมา
หมา
หมากับแมวแล้วคุณเลือกอะไรครับ
เลือกแมว
น่ะเห็นไหม
โอเค อันนี้ไม่มีใครได้เลย
เลือกอย่างหลัง
คำถามที่เจ็ด นมหรือน้ำผลไม้
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้
นมกับน้ำผลไม้นะคุณเลือกอะไรครับ
เลือกน้ำผลไม้
เฮ้
โอเค
ย แม่ถูก
คำถามที่แปด ว่ายน้ำหรือขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน แย่งทำไม
เอาเหมือนกันหมดเลย ว่ายน้ำหรือขี่จักรยานดีนะ
ว่ายน้
ก็ไม่มีใครตอบเลยนะ
แล้วหรือเราก็ผิดนะสิอืม
คำถามที่เก้าเล่นไดโนเสาร์หรือเล่นบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ไดโนเสาร์หรือบาร์บีคิวดีครับ
ไดโนเสาร์
ว้าย
เฮ้ยเราก็ผิดอีกแล้ว
คำถามที่สิบปีโป้หรือขนมปัง
ปีโป้
ขนมปัง
คำถามนี้มีลุ้นวันนี้มีเฉลย ปีโป้กับขนมปังนะคุณเลือกอะไร
ปีโป้
เฮ้ย เฮ้ยนะคุณ
ได้เยอะมากเลยอะตอนคลอดนะคุณน้ำหนักกี่กิโล
สองปีแล้วอะสองปีห้าเดือนแล้วอะ
เนี่ย มีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเฉลย
ติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
นี่ทีม red กับทีม black
ผิดแน่เลยวะ
คำถามที่สองนะคะคือตอนนี้นะคุณสูงกี่เซนติเมตร
โอ้
อืม รู้นะว่าเขียนเลขนี้เพราะว่าอะไร
ทำไม
วันนั้นที่ไปโรงพยาบาลใช่ไหม แล้ววันนั้นลูกใส่รองเท้าวัด
คำถามสุดท้ายนะคะ เลขหนึ่งถึงสิบ คิดว่านะคุณชอบเลขอะไรมากที่สุด
ตอบเลยได้ไหม เลขหนึ่ง
สองอืม
เพราะว่าเขาจะต้องพูดว่าหนึ่งสองสามก่อน มันก็ต้องเลขหนึ่งไหมอ่ะ
เราต้องตอบได้แค่เลขเดียวไง
อ้าวก็เขาไม่รู้ไงว่ามันจะต้องไปค่าไปเลขสองเลขสาม
เดี๋ยวก็รู้
เออได้จ้า
บทลงโทษคืออะไรดีคนแพ้ต้องทำอะไรดี
อืม
รดน้ำต้นไม้ไหม
ไม่เอาอะ
ไปรดน้ำต้นไม้ไหม
ถ้าวันนี้ใครแพ้ทำกับข้าวให้ลูก
ได้เลย
เพราะว่าป๊าป๊าไม่เคยทำให้ลูกเลย
แต่ป้าทำอร่อยนะ
ยังไม่เคยกิน
ป๊าป๊าแค่ยังไม่เคยทำแค่นั้นเอง
แม่แม่พูดอย่างนี้คือมั่นใจใช่ไหมว่าชนะแน่นอน
มั่นใจสิคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมลูก
ถ้าคุณจะอยู่ข้างใครระหว่างป๊าป๊ากับแม่แม่
ข้าง
ข้างใคร
ข้างไข่
ข้างใคร
ข้างใคร <laughs> นะคุณนะคุณต้องตอบให้ตรงกับแม่นะ รู้ไหม
มาเร็วนะคุณครับ
แม่อุ้มท้องนะคุณมาเก้าเดือนนะ
แต่ป๊าป๊าเป็นคนจ่ายตังค์หมดเลยนะถ้าป๊าป๊าชนะวันนี้ป๊าป๊าให้เล่นบับเบิ้ลอีกนะ
เฮ้ย
เอาไหม เอาอีกไหม
ไม่
เราต้องไป ค้นหาคำตอบกัน
อันนี้ไม่ได้ดูก่อนนะเพิ่งเพิ่งมาดูเมื่อกี้นี้
สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยจำสลับเลขกัน
เฮ้ย แม่ใกล้เคียงที่สุดจำผิดแค่ตัวเดียว
สองสองเก้าเจ็ดห้านี้สองเจ็ดเก้าห้า
นี่สองเก้าหกห้าไง
โอ้ยอะไรวะ
เย้ อันนี้ แล้วตอนนี้นะคุณสูงกี่เซน
อันนี้ต้องมาวัดเลย อ๋อเมา
โอ้หมาหมาหมาเห่าบ้านนู้นเขาเขาเห่าไงเขาเห่า
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรลูก
เสียงอาปา
เสียงหมาป่า วัดความสูงก่อนไหนลองลองวัดความสูงสิ
มา แม่จะวัดแล้วนะ โกงปะเนี่ย
แล้วคุณแล้วคุณเงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อน
เงยหน้า
วัดความสูงก่อน อืม
เขียนเยอะโกงเลย
เนี่ยได้แล้ว
แล้วคุณเงยหน้าตัวตรงๆมันจะได้สูงสูง ยังไม่ถึง
เอาไหมอะ เธอคุณหน้าตรงลูก แปดสิบหก
ไม่ใช่แล้วมันเตี้ยจังที่วัดได้มาตรฐานมันเนี่ย
แล้วก็ไม่ ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ถอดรองเท้า
นี่นี่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ยอมนะคะ
เอออ่ะยืนพิง เก้าสิบ
เห็นไหม
เห็นไหมแม่ก็ใกล้เคียงกว่าแปดสิบเก้า เย้
อ้าว ป๊าป๊าถูกต้องหกข้อรวด
อันนั้นมันเป็นให้เขาพูดไงแต่อันนี้มันเป็นความจริง
ที่โกง
สุดท้ายแล้วนะ
ยังนำอยู่
อันเนี้ย มันก็อยู่ที่ลูกหยิบอีก เฮ้ยติ๊กตอก นะคุณนะคุณเดี๋ยวมาเลือกเลขหนึ่งนะนะคุณครับโอเคไหมหนึ่งอย่างนี้นะลูก
ทำไมต้องเตรียมกันด้วยอ่ะ
ไม่ได้เตรียมเลย
นี่ไม่เตรียมก็
หนึ่งอย่างนี้นะ
มาเลือกเลขเร็วเนี่ยมีสองเบอร์เนี่ย มีเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยแล้วคุณจะเลือกเลขไหน
ชี้เลยลูก ชอบเลขไหนชี้ก่อนเอาสีไหน
ชอบเลขไหน
จับมือลูก
มันต้องมีคำถามตัดสินเพราะตอนนี้มันเสมออยู่
เอา
ลองเปลี่ยนสีไหมลองสลับกันไหมว่าเขาจะเลือก
ไม่ ไม่ไม่
อันนี้จะเป็นคำถามสุดท้าย
นะคุณอย่าเพิ่งตอบนะให้แม่กับป๊าป๊าตอบก่อนโอเค
อย่าเพิ่งตอบนะ สามอย่างนี้จะให้ แม่แม่กับป๊าป๊าเลือกนะคะว่านะคุณเขาจะเลือกกินอะไร นี่จะทำ นะคุณอยากกินอะไรหยิบได้เลยครับ
หยิบเลยลูก
ไม่
หยิบเลยลูก มั่นใจสิคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก็รู้
เออได้จ้า
ถ้าป๊าป๊าชนะวันนี้ป๊าป๊าให้เล่นบับเบิ้ลอีกนะ
เฮ้ย
เอาไหม เอาอีกไหม
ไม่ หยิบเลยลูก
เย้ ผู้ชนะในวันนี้ก็คือ แม่แม่
อื
เย่นะคุณตบมือหน่อยครับเร็วเย่ก่อนเร็ว
ม
เย้
ถ้ากินข้าวเย็นป๊าป๊าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน วันหลังป๊าป๊าจะไม่ซื้อกีวีมาให้กินอีกต่อไป
บทลงโทษวันนี้ก็คือคนแพ้จะต้องทำข้าวให้ลูกกิน
มีเมนูที่เลือกให้ไหมหรือว่า
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ที่ไม่ใช่ไข่ทอด
กำลังจะ
ที่ไม่ใช่ไข่ทอดไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้ม
ข้าวเปล่าไหมนะคุณ วันนี้กินข้าวเปล่าไหม
ไม่สดแล้ว
ไม่สนแล้ว
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ สวัสดีครับ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย